คุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงจากละครเรื่องพระจันทร์สีรุ้งออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้รางวัลนี้มาก่อนเลยครับ ก็กราบขอบพระคุณสำหรับสมาพันธ์สมาคม ผู้ประกอบการวิทยุโทรทัศน์นะครับ ขอบคุณทุกๆคะแนนของพวกพี่ๆในวงการนะครับ แล้วก็ เป็นรางวัลที่ได้รับบทบาทจากผู้ที่เป็นพ่อนะฮะก็ขออนุญาตพูดถึงพ่อนิดหนึ่งกันแล้วกันครับ พ่อเป็นเสาหลักของบ้านนะครับ บ้านของผมหลังใหญ่นะฮะใหญ่มาก เราอยู่กันหลายคน นะครับผมเกิดมาในบ้านหลังนี้ก็สวยงามมากแล้ว สวยงามและอบอุ่น แต่กว่าจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ บรรพบุรุษของพ่อเสียเหงื่อเสียเลือด เอาชีวิตเขาแลก กว่าจะได้บ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับ จนมาถึงวันนี้ พ่อคนนี้ ก็ยังเหนื่อยที่จะดูแลบ้าน แล้วก็ดูแลความสุขของทุกคนในบ้าน ถ้ามีใครสักคน โกรธใครมาก็ไม่รู้ ไม่ได้ดั่งใจเรื่องอะไรมาก็ไม่รู้ แล้วก็พานมาลงที่พ่อ เกลียดพ่อ ด่าพ่อ คิดจะไล่พ่อออกจากบ้าน ผมจะเดินไปบอกกับคนคนนั้นว่า ถ้าเกลียดพ่อ ไม่รักพ่อแล้ว จงออกไปจากที่นี่ซะ เพราะที่นี่คือบ้านของพ่อ เพราะที่นี่คือแผ่นดินของพ่อ ผมรักในหลวงครับ และผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ รักในหลวงเหมือนกัน พวกเราสีเดียวกันครับ ศีรษะนี้มอบให้พระเจ้าแผ่นดิน ขอบคุณครับ